สวัสดีค่ะพี่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของลาวสามัคคี มื้อวานต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของน้องนับเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าของน้องนับเงินเข้าไปแล้วบ่หลุดเด้ ยังมาให้เห็นค่ะ ยังมาให้เห็น 4 กับ 1 มาทั้งบนและล่าง จับคู่ให้พวกเขา น่าเสียดายพ่อแม่พี่น้องเนาะ น่าเสียดายเพิ่น แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังบ่หลุด เข้าสองงวดติดสามงวดติดพุ้นเด้ที่มาดามให้เบิ่งเนาะ รู้กันอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าจั่งใด ตามต่อตามติดใหม่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นลาวสามัคคี เฮาไปรัวๆเลย เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะ อ่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ไปต่อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ถ้าผู้ใดสิไป ผู้ใดสิจับมือกับน้องนับเงินคนสวย ไปลาวสามัคคีมีทุกวัน 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ สายขยันไปลาวสามัคคี ไปฮานอยแล้วกะต่อด้วยลาวสามัคคีกันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ จุๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ น้องนับเงินให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 6 สองตัวสี่หาง โอ้ สองตัวหกหาง ขอโทษขออภัยค่ะ สองตัวสี่หาง 37 38 39 67 68 69 เน้นที่ 3 รูดที่ 3 เน้นให้แค่สามหาง อย่าลืมไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มาดามลงไปของเพิ่น แต่ว่าช่องมาดามคำนวณ2ลงบ่ได้เมื่อวานนี้ มื้อนี้ลงได้แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ เพราะว่าของเพิ่นมื้อวานนี้ ของเพิ่นที่เข้าไปเนาะ 69 โอ้ 68 ตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ประวัติให้เบิ่งหมดพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเดินดีกว่าหมู่ ของเพิ่นเดินดีสุดๆ มื้อนี้ตามต่อตามติด สามตัวเน้นไปสามหาง 37 38 39 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ มื้อนี้ไปใหม่ กราบขอบบุญขอบคุณน้องนับเงินเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากตามของเพิ่น ตามติดตามต่อ ต่อไปเป็นของดารามาดาม เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัววิ่งตัวรูด ว่าสิบ่ให้เบิ่งประวัติดอกให้เบิ่งจักหน่อย เป็นจังใด27ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ28ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดมีมื้อใดที่เจ้าเข้าแล้วคุณมาดาม26ค่ะถือว่ายังบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเข้าไปที่7007เข้าตัวเน้นตัวเจาะให้แค่4หาง เข้าไป26ค่ะ27กับบหลุด3ยังมาให้เห็นทั้งบนทั้งล่าง28คือเมื่อวานนี้3ยังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถูกให้33ออก34มื้อนี้ว่าจังใดไผสิตามของดารามาดามบ่ มาไปนำกันไผสิเกี่ยวก้อยหอยตามกันไป จะไป ขุดทอง บ่แม่นสิไปสร้างหนี้สร้างสินบ่มาดามติ <laughs> ตั้งเป็นตะเล็ดตัวเนฟซี่พ่อแม่พี่น้องค่ะบัดสิว่าแล้วว่าโอ้ยว่ามันสิได้แห่งไปเพิ่มหนี้เพิ่มสินพะนะเจ้าไปตามผู้ใดเจ้าจังบ่ตามดารามาดามคนสวยนี่ ลาวพัฒนากับเขาตัวเน้นตัวจอบัดสิว่าแล้วว่าซื้อบ่กลับพะนะ ตับแตกกะหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามี FC คนดีมีน้ำใจฝากมาเป็นค่าน้ำชากาแฟให้อยู่เนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆมีหนึ่งท่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มา100 บาทกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะงวดก่อนหน้านั้นก็คือเว้าไปแล้วเนาะแต่เฮาก็บ่อยากเว้าว่าเท่าใดจังใดดอกแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตบาดคำ อ่ะผู้ใดสิตามดารามาดามไป อัน ลาวสามัคคี มื้อนี้ไปต่อตามติดเพื่อจะเข้าจะปังฟังดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะเข้าจะปังเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะ มาดามให้วันนี้รูด6กับ8 2ตัว4หาง60 62 80 82เบิ้ลก็จะเป็น6688 3ตัว3หาง680 682 668 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่6082 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว680โอ้682พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย อ่ะและไปต่อเป็นของใครขนาดห้องเจ้าของยังอ่านผิดเนาะมาดามเจ้า อันบ่แม่นบ่อ่านบ่ผิดบ่แม่นเจ้าอีหลีเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานู่นนี่นั่นเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันน่ารักมากๆเขามาหยอกล้อพูดคุยกันอ่ะ แล้วก็ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็ เก็บเบอร์ลงเครื่องเข้ากลุ่มพ่อแม่พี่น้อง คันเข้ามาแล้วก็ให้เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ในกลุ่มก็มีกฎเกณฑ์หลายอยู่คันหาถูกดีดออกบัดสิว่า เป็ดข่อยเฮ็ดหยังผิดบัดสิว่าเนาะ อันสิ่งไหนที่ไม่ควรเราก็ไม่ต้องเอาเข้ามาเพราะว่าในกลุ่มมีแต่แนวทาง ขอให้มีแนวทาง ของทางมาดามสิวางแนวทางให้ซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง จังรูปกระตรงการ์ตูนเฮาก็บ่อยากให้เข้ามามันปิดบัง ตัวเลขแนวทาง น้องแอดมินเพิ่นสิจัดเองเอาดอกอันอยู่ในหันเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดอ่ะขอโทษขออภัยถ้าบ่ถูกใจหลากหลายท่านเนาะแต่ถ้า ทุกคนที่เข้าใจกะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มารูดลาวสามัคคี5กับ7 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี59 50 79 70เบิ้ลจะเป็น55 77 3ตัว3หาง579 570 557 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่59 70 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว590แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะของเพิ่นยังของเพิ่นบ่หลุดบ่ได้อ่านฮอดอันนั้นค่าตะเว้าเรียงกัน ในกลุ่มพ่อแม่พี่น้อง4เพิ่นมาทั้งบนทั้งล่างจับคู่ให้42ออก43น่าจับตามอง แล้วก็ให้44ออก43พ่อแม่พี่น้องของเลขมีที่มา ของซองสุวรรณบาทนี้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณก็ถือว่ายังบ่หลุดคือกันพ่อแม่พี่น้องคะ ถือว่ายังไม่หลุด ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีห้องเพิ่น3ยังไม่เห็นจับคู่ให้3 3 5ออก3 4พ่อแม่พี่น้องตรงๆเลยเด้อนี่ให้35ออก34มื้อนี้จับตามอง ซองสุวรรณให้มารูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี04 05 24 25เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง024 025 002 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่24 25 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว025แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กผ้ารวยล็อกกิ๊กผ้ารวยบ่ผ่านเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่นะคะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองตามต่อตามติดคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุดบ่มีผู้ใดที่รู้มาล่วงหน้าเนาะ อ่ะทุกอย่างเฮาก็ต้องเสี่ยงสิ้นเสี่ยงดวงกันไป เลขลับนางฟ้าให้โอ้ยเลขลับนางฟ้าจะเลขล็อกจิก ให้มาวันนี้ลาวสามัคคีพูดนะมึงดู เขียนลาวสามัคคีพะนะไปเขียนลาวพัฒนาเสย มุเจ้าว่า ข่อยมาดามเป็นจังใดพ่อแม่พี่ <laughs> มุเจ้าว่าข่อยมาดามเป็นจังใดใครอยู่ได้เหลียวมาเห็นนี่โอ้ยเป็นลาวสามัคคีเด้อคุณขาคุณมาดาม เป็นลาวสามัคคีค่ะบ่แม่นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาวสามัคคีเอามุนเอเล่บาดนี้เจ้าคุณมาดาม เอาอันใหม่บ่ได้ละพ่อแม่พี่น้องต้องเอาอันนี้ละสักก่อนเดี๋ยวมาดามจะลบให้ตาย เจ้าก็จิมันพูดเนาะ ลบไปจังใดมาจังใดล่ะคุณมาดาม เจ้าจังสิเป็นตัวเลขตัวหนังสือเจ้า อันสิไปนั่งเขียนอีกอยู่ก็สิใช้เวลาโดนพ่อแม่พี่น้องคะ เข้าใจตรงกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ คักอยู่ดอกทางมาดามทางแก้ไขนี่ ผิดตลอดก็เลยได้แก้ไขตลอดอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยได้แก้ไขตลอด การลบนี่บ่แม่นธรรมดา การลบบ่แม่นธรรมดาบาดนี่ไปตลอดอะเดี๋ยวมาดามเบิ่งให้ใหม่ก่อนว่าโอ้บ่ ใช้ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องใช้ได้นิดๆใช้ได้นิดๆอยู่ อ่ะ โอเคแล้วบาดนี้เฮามาจัดต่อตามติด เลขล็อกจิก พารวยให้มา0กับ8 2ตัว4หาง82 83 02 03เบิ้ลก็จะเป็น88 00 3ตัว3หาง802 803 880 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่83 02 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว8 0 083เด้อค่ะเด้ออย่าลืมไปกับพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่ตับแตกเนาะอ่ะแล้วไปต่อเป็นของใครกับขอบคุณขอบคุณล็อกจิกพารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้าศูนย์ยังไม่ให้เห็นเด้อค่ะเด้อจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะให้00ออก10เนาะใกล้เคียงใกล้เคียงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไผเป็นแฟนคลับของ เลขลับนางฟ้ามาตามตัวเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้1กับ3 2ตัว4หาง15 17 35 37เบิ้ลจะเป็น11 33 3ตัว3หาง135 137 133 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่35 37 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว137แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าคนสวย รวยทรัพย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม บ่ได้ไป มื้อนี้ไปใหม่เด้อเซียนหนุ่มเด้อ ขาดเลี่ยนแล้วเจ้ามื้อนี้ต้องไปเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ9 2ตัว4หาง71 72 91 92เบิ้ลจะเป็น77 99 3ตัว3หาง 791 792 779 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่ก็771 72 3โอ้โหแมนเน้นไปที่71 92 3ตัวเน้นหางเดียว792อุ้ยมีการว่าโบแมนพุ่นนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะคุณมาดาม ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคันเว้าบ่ม่วนเนาะฮะลางเทื่อก็หลุดออกไป <laughs> ธรรมดาล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คำอุทาน คำอุทาน ตกใจแน่นู่นนี่นั่นแน่กะสิเป็นออกมาเสียงบ่ม่วนแน่ประมาณนี้ล่ะว่าซั่นเด้เว้ยก็ธรรมดาล่ะเนาะ คนมีเลือดมีเนื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อาซอใช่ใช่เป็นจังใดเจ้า หนุ่มน้อยหน้ามนต์เจ้าบ่อยากขึ้นหน้าจอหน้าปกบ่ เจ้าบ่อยากขึ้นแมกกาซีนบ่ <laughs> อ่ะ ซอใช่ใช่ให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ0 2ตัว4หาง92 93 02 03เบิ้ลจะเป็น99 00 3ตัว3หาง902 903 990 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่02 3 03 3ตัวเน้น2หาง902 903แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ